ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
นะครับว่า ไปทราบได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอด
อ๋อระยะแรกนี่ไอมากค่ะ ไม่มีเสมหะไม่มีอะไร
ไม่ผอมไม่ซูบเซียว
ค่ะยังค่ะยัง
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
คือถ้าฟังจากพื้นฐานตรงนี้แล้วไม่น่าที่จะมีเรื่องของมะเร็งปอดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้น
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
ก็คุณหมอก็สันนิษฐานว่าเป็นวัณโรค
ก็
วัณโรคก็ให้
ตี
ตรวจเสมหะ3 ครั้ง สแกนเข้าอุโมงค์อะค่ะ
ครับ
เอ็กซเรย์นะคะ
MRI เลย
เอ็กซเรย์ก็เห็น ปอดข้างนี้มีครึ่งเดียว
ปอดข้างซ้ายมีครึ่งเดียว
ค่ะเป็นนอกนั้นเป็นฝ้า มองไม่เห็น
ส่วนอีกข้างหนึ่งปกติดี
อีกข้างหนึ่งก็เป็นจุดเล็กๆหลายๆจุด
อันนี้เมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนเมษา
เดือนเมษาปี
44 54
เดือนเมษาปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
มาดูฟิล์มแล้วก็เห็นเหมือนเงาเป็นก้อนเนื้อ
ครับ
ก็เลยต้องส่องกล้อง
ส่องกล้องเข้าไป
เข้าไปที่ปอดเพื่อคีบเอาชิ้นเนื้อก้อนนั้น เอามาตรวจนะคะ
ตอนนี้คุณหมอเริ่มสงสัยแล้วว่าไม่ใช่วัณโรค
ค่ะ ค่ะคือไม่ใช่แน่นอนแล้วผลออกมาแล้วว่าไม่ใช่วัณโรค
คือวัณโรคตรวจก็ไม่เจอ
ไม่เจอนะคะ
ก็เลยให้ลอง CT สแกนแล้วก็ลองจะเจาะเอาชิ้นเนื้อออกไป
ค่ะ ค่ะเพราะเห็นก้อนเนื้อ
ตอนนั้นกลัวไหมฮะ
ก็ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลก็เลยไม่ทราบว่าทำยังไงบ้างก็หมอให้ทำอะไรก็ทำ
ก็ทำที่บ้านมีประวัติใครเป็นเกี่ยวกับมะเร็งอะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็โรคชรา
เป็นโรคชราญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีใคร
ค่ะ ไม่มีค่ะ
มีทางด้านนี้เลย
ค่ะ
ฮะเสร็จแล้ว
ก็
ก็ให้คุณหมอตรวจไป
เอาชิ้นเนื้อออกมา
ครับ
พอฟังผลหมอก็บอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะ 4-5
ระยะ4
4 ถึง 5
ระยะ4 ถึง 5
คือสุดท้าย
คือระยะสุดท้าย
หมอบอกว่ารักษาไม่หายนะครับคุณป้า บอกว่ารักษาไม่หายก็ตอนนั่งฟังก็
ใจเสียไหมฮะ
หมอก็ถามว่าตกใจไหมบอกก็ยังเฉยๆอยู่เพราะว่าอายุก็60แล้วอยู่คุ้มแล้ว
ไม่กลัวไม่อะไรเลยเหรอฮะ
หมอก็บอกถ้างั้นป้าอยู่ได้อีกนานอย่างนี้
ผมว่าถ้าเกิดมีคุณหมอบอกใครในที่นี้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย อย่างแรกเลยหน้าต้องถอดสีก่อน
<laughs> อาจารย์หมอก็หันมามองไม่ตกใจเหรอป้าบอกเฉยๆแล้วค่ะเพราะลูกก็โตแล้ว
ทำใจได้เหรอฮะ
ค่ะก็คิดอยู่แล้วตั้งนานแล้วว่าน่าจะมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เพ
โอ้คือสันนิษฐานตัวเองเลยว่าน่าจะเป็นมะเร็ง
ราะระยะตรวจมันไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็สแกนเดี๋ยวก็ ส่องกล้องอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าก่อนหน้าที่จะไปตรวจเนี่ยมีการกินยามีการทานอาหารเสริมอะไรที่แบบว่าเหมือนเตรียมใจไว้ก่อนมีไหม
อ๋อไม่ค่ะ ยังค่ะ
ไม่มีเลย
ค่ะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติ
ก็คือถ้ามันจะเป็นก็เป็นไป
ค่ะก็พอหมอบอกว่าเป็นหมอก็บอกไปหาที่รักษาเพราะที่นั้นไม่ได้รักษา บอกป้าต้องไป โรงพยาบาลที่เขารักษาโรคมะเร็ง
วิธีการรักษาเป็นยังไง
ผ่าตัดไม่ได้ ฉายรังสีไม่ได้ ให้ยาเคมีได้อย่างเดียว
ผ่าตัดไม่ได้
ค่ะ
ก็คือจะตัดทิ้งตัดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ฉายรังสี
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
ก็คือได้แต่เคมีบำบัดก็คือคีโม
เคมีอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับ วิธีการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยพื้นฐานก็จะมีสองสามวิธีการที่ผ่านมาถูกไหมฮะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าผ่าตัดได้ถ้ามันเป็นก้อนอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ก้อนไม่ใหญ่นักอะไรเงี้ยเพราะมันจะต้องตัดปอดออกใช่ไหมฮะอันนั้นเขาก็อาจจะผ่าตัดได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นตั้งครึ่งปอดแล้วก็ยังเป็นจุดเล็กๆกระจายอย่างนี้มันตัดไม่ได้
ค่ะเพราะหมอบอกอยู่ระยะกระจายแล้ว
ค่ะ
คือคุณหมอสองโรงพยาบาลก็วินิจฉัยตรงกัน
ตรงกันค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็เริ่มจากการที่จะให้เคมีบำบัด
ให้เราให้เคมีบำบัดก็มาเจอไทรอยด์เป็นพิษด้วย
โอ้ แล้วมันมีผลกระทบกันไหมฮะ
ก็ไทรอยด์เป็นพิษหมอก็ให้ไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ที่โรงพยาบาลนั้นก็บอกว่า ทานยา2 ปีก็หาย
ไทรอยด์เป็นพิษก็ตัดไปเพราะทานยาให้หายไปได้
อ่ะ ยาตัดไปค่ะ ค่ะก็รักษาต่อเนื่อง
แต่ว่าเคมีบำบัดนี่ต้องให้จำนวนกี่ครั้งฮะ
เคมีบำบัด หมอไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งก็ให้แล้วก็ เขาต้องเอ็กซเรย์ดูตลอดว่าผลเป็นยังไง
คุณหมอบอกไหมครับว่าให้เคมีบำบัดแล้วจะหายหรือไม่
พยา โอ้ก่อน
หรือระยะสุดท้ายที่จะใช้ชีวิตอยู่ไปเนี่ยมีบอกไหมฮะ
<laughs> ก่อนที่จะให้ยาคุณหมอก็ต้องเรียกไปฟังก่อนว่าผลการของการให้ยาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง มีตั้ง17หรือ27อย่างจำไม่ได้ มีท้องเสียมี
ท้องเสียท้องผูก
อาเจียน มีทุกอย่างเลยฮะผมร่วง
ผมร่วงผิวดำอะไรต่างๆก็คือเป็นอาการแพ้ของคนที่ให้เคมีบำบัดทั่วๆไป
ฮะเนี่ย เล็บดำอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะปากเป็นแผล
แล้วคุณหมอบอกไหมว่าจะหายหรือไม่
หมอบอกว่าไม่หาย
คุณหมอบอกไม่หาย
มาบอกว่าไม่หาย
แล้วจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ก็ต้องลองให้ยาดูหมอบอก
อ๋อ
ก็ให้อ่านไอ้ที่ว่าผลข้างเคียงแล้วเราจะให้ยาไหมเราบอกให้ หมอก็เริ่มให้ยาเคมี
ให้อยู่กี่ครั้งนะฮะ
ให้ขวดแรกในอาการ เริ่มมีอาการพวกแพ้ใช่ไหมคะ
ครับ
ญาติมาเยี่ยมก็ ตกใจอ่ะพอรู้เป็นมะเร็งก็เอา น้องสาว
ครับ
อยู่ฉะเชิงเทรา ก็เอาบีมมาให้4 ขวด
พอรู้จักว่าเป็นพอรู้ว่าเป็นมะเร็งปุ๊บเอาบิมมาให้
โดย ค่ะโดยไม่ได้บอกอะไรเลยบอกให้ทานเนี่ย
เอาสีอะไรมาให้
สีขาวอะค่ะ
ขวดขาวๆสีเขียวๆ
ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
ขาวๆเขียวๆอ่ะนะฮะ
นะฮะ บีบมาให้ก็ให้ทาน8 เม็ดต่อวัน หลังก่อนอาหาร1 ชั่วโมง2 เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ครับ วันละ8 เม็ด
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เริ่มทานก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพราะอีกอาทิตย์หนึ่งต้องไปคีโมอีกแล้ว
เขาบอกไหมว่าให้ทานเพื่ออะไร
เขาก็ยังไม่ได้บอกค่ะ
รู้แต่ว่าอ่ะพี่ทานซะ
ทาน
พี่ก็ทานโอ้เชื่อคนง่ายนะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรบางคนมาก็หิ้วเป็นต้นไม้มาให้บางคนมาก็หิ้วเป็นน้ำ
เอาต้นไม้มาให้
เป็นต้นไม้มากินใบมันอะไรมันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่ะมีหลายสูตรว่างั้น
มีเป็นขวดน้ำสีดำๆมันอะไรมามีเยอะแยะโอ้โหเต็มบ้านเลยยา
อ่ะเพราะงั้นฉันก็ทานหมดเลย
ไม่ทานไง
เอาเลือกทานแต่อันนี้อันเดียว
ทานแหละเพราะว่าเป็นคนทานยายาก
อ๋อ แต่เลือกทานบิมอย่างเดียวเพราะมันเป็นแคปซูลแล้วมันทานง่ายสะดวก
ถ้าทานง่ายค่ะ
เสร็จแล้วทานแล้วไป
ก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะว่า คีโมทุก7 วัน
ครับ
ก็ไปตรวจ พอก่อนคีโมเนี่ยหมอต้องเจาะเลือดดูเกล็ดเลือด
ครับ
ก็ไม่ผ่านก็ต้องอยู่โรงพยาบาลให้เลือด
เกล็ดเลือดต่ำ
ค่ะ ให้เลือดนอน2 คืนแล้วก็เช้าก็ให้เลือดแล้วก็กลับบ้านได้ แต่ก็เราก็ต้องทานบีมเริ่มทานบีมต่อเนื่องไปอาทิตย์ที่
ครับ
2พออาทิตย์ที่3ต้องไปคีโมอีกคราวนี้ผ่าน เกล็ดเลือดผ่าน
คือเกล็ดเลือดอยู่ในระดับที่
ผ่านให้ยาได้
แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้
ค่ะ ให้เคมีได้
ให้เคมีได้
ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าเกล็ดเลือดไม่ถึงเกณฑ์เนี่ย หมอก็ไม่กล้าให้ยาเคมี
ทราบไหมครับว่าทำไมถึงเกล็ดเลือดมันถึง อยู่ในระดับที่ให้ยาได้
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไร
คุณหมอบอกว่ายังไงฮะ
คุณหมอก็จะบอกแค่ว่าอย่างพอตรวจเสร็จหมอว่าป้าคุณป้าวันนี้เกล็ดเลือดผ่านนะให้ยาได้
อ๋อคือเจาะเลือดก่อน
ต้องเจาะเลือดก่อนเจาะเลือดเอ็กซเรย์ทุกครั้ง
อ่ะถ้างั้นผมขออนุญาตขอเป็นความรู้อาจารย์ทั้งสองท่านครับว่าเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยไม่สามารถให้คีโมได้ จะเกิดผลอะไรถ้าเกิดให้ไป
คือคีโมเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งอย่างเดียว
ครับ
มันก็ทำลายเซลล์ของร่างกายด้วย ทีนี้เกล็ดเลือดนี่มันสำคัญใช่ไหมฮะ เพราะมันเป็นตัวที่มีบาดแผลหรือมีอะไรมันจะเป็นตัวหยุดเลือด
ครับ
ถ้าไม่มีถ้าเกล็ดเลือดต่ำมันก็อาจจะมีเลือดออกทางหูทางจมูก ทางตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าไปเจอบาดแผลเล็กๆน้อยๆเลือดก็อาจจะไหลไม่หยุด
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันตราย
ก็เป็นอันตรายกับผู้ป่วยเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นระดับเลือดเนี่ยเม็ดเลือดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับมาตรฐานที่สามารถให้ยาได้นะ
คือในโดสที่3เนี่ยหลังจากทานบิมไปแล้ว
ค่ะ
กี่สัปดาห์ฮะ
ก็3 สัปดาห์
3 สัปดาห์งั้นต้องถามอาจารย์พิเชษว่า เป็นผลของบิมหรือเปล่าฮะ
100% นะ
อาจารย์ยืนยันว่าเป็น100%เลยนะ
100% ครับ ทุกรายนะที่ทำคีโมเนี่ยเกล็ดเลือดจะตก แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็จะลด
ครับ
และนั่นคือสาเหตุที่ติดเชื้อเมื่อกี้บอกว่าติดเชื้อง่าย ติดเชื้อหวัดเชื้ออะไรจริง ๆ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีปัญหามากๆ
ครับ
แล้วอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็จากการติดเชื้อนี่แหละ
ครับ
จากการคีโมนี่แหละ ไม่ใช่จากมะเร็งนะฮะไม่จากตัวมะเร็ง
คือคุณภาพชีวิตมันตกลงเลย
มันหมดอ่ะมันสภาพจิตใจก็แย่นะครับ
ครับ
ที่แย่ที่สุดก็คือว่า
แย่มาก
โอ้ยอยู่มีชีวิตอยู่ไปทำไมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ๆค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าหากว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ภูมิคุ้มกันยิ่งลดเข้าไปใหญ่เลย
อืม